ทอดลูกศรีทอดลูกศรีรวมเนาะหอมหอมหอมหอแล้วทอดลูกศรีเต้าหู้อันนี้จะสุกแล้วเนาะเอามาตักพักน้ำมันกันเลยเอามาตักพักน้ำมันกันเนาะตักพักน้ำมันแล้วก็เอามาใส่กล้องการพักน้ำมันหน่อยก่อนให้สันเด็ดน้ำมันเนาะลูกศีนทอดเนาะแซ่บแซบแซ่บแซบลูกศรนทอดเนาะเนื้อกับก็ลูกซรีเต้าหู้อันนี้เนาะ กินกัรนำจิ้มซีฟู้ดเนาะของเอาแซ่บแซ่บมีนกระลูกซีนปลาทอดน้ำหอมประกอบแซ่บแซ่บนำกันเนาะลูกซีลหลวมแซ่บแมีกระลูกซีนปลา ก่ทດดไกทอดกรอบๆกรอบๆเนาะไกรอบๆหมๆ